NIA สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในงาน STARTUP Innovation Thailand Expo 2022 จัดเต็มในรูปแบบ Metaverse ครั้งแรกของเมืองไทย พาคุณเชื่อมต่อเมืองนวัตกรรมจากทั่วโลก เพื่อร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปด้วยกัน ภายใต้แนวคิด Reconnecting the World เชื่อมเรา เชื่อมโลก กลับมาเจอกัน จัดงานในรูปแบบไฮบริด ณ อาคารอุทยานนวัตกรรม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน และทางออนไลน์ จัดในรูปแบบจักรวาลนฤมิต Metaverse หวังเปิดประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้เข้าร่วมงาน ระหว่างวันที่ 23-25 มิถุนายน 2565 เข้าร่วมฟรีทุกกิจกรรม
ปีนี้เนี่ยธีมสำคัญก็คือเมืองนวัตกรรมโลก แล้วก็การเปิดเมืองต้อนรับตัวโควิดที่กำลังจะจากไป แต่ว่าตอนนี้ทุกเมืองที่เป็นเมืองนวัตกรรมสำคัญเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะ พยายามที่จะให้มีกิจกรรมทางนวัตกรรมกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็โลกที่ไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยเราจะเคลื่อนนวัตกรรมไปด้วยกันยังไง จะทำให้กรุงเทพเชียงใหม่ พัทยา EEC รวมทั้งขอนแก่นหรือภูเก็ตเนี่ยกลายเป็นเมืองนวัตกรรมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ นี่คือธีมของปีนี้ครับ งานไฮไลท์นะครับ อย่างแรกก็คือเราพูดถึงการเปิดเมืองเชิงกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทบาทของบริษัทขนาดใหญ่อสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่มีโครงการที่ทำเรื่องของพื้นที่ทางนวัตกรรมก่อนหน้านั้นอยู่แล้วประมาณ3 ล้านตารางเมตรเดี๋ยวจะกลับมาพัฒนาให้มัน พัฒนาขึ้นมาในช่วงที่มันไม่เหมือนเดิมยังไง การเดินทางที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจะมี case study จากหลาย ๆ เมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองในตะวันออกกลาง เมืองในยุโรปที่เขาเปิดเมืองแล้วนะครับ แล้วก็ใช้นวัตกรรมเนี่ยเป็นตัวดึงดูด แต่ในขณะเดียวกัน เราต้องการสร้างชาตินวัตกรรม ด้วยทำการให้เมืองเนี่ยเป็นเหมือนกับกลจักรสำคัญตัวใหม่ในการดึงดูดการลงทุน แล้วก็กิจกรรมด้านนวัตกรรม แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นนะครับ การพัฒนาเมืองกายภาพเนี่ยเป็นแค่ครึ่งเดียว ตอนนี้เมืองโลกเสมือนที่คำว่า Metaverse นะครับ มันก็เกิดขึ้นมา ดังนั้นการเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองเชิงกายภาพ แล้วก็ทางส่วน Metaverse นี่จะมีหน้าตาเป็นยังไง มาที่ฟอรัมนะครับ ก็จะพูดเรื่องของฟอรัมว่าจะมีเทรนด์ของการเปิดเมืองเป็นยังไงบ้าง แต่อีกส่วนหนึ่งหนีไม่พ้นนะครับ งาน SITE เป็นงานสำคัญประจำปีของประชาคมสตาร์ทอัพ SME แล้วก็บริษัทขนาดใหญ่ในการลงทุน ก็จะเป็นพื้นที่ในการทำ matching ธุรกิจ ให้มีการลงทุนประจำปีนะครับ มีการมาอัปเดตว่าสตาร์ทอัพราย เจ๋งๆ เด่นๆ ของไทยต่างประเทศเนี่ย ก็สามารถที่จะ raise fund ได้ยังไงบ้างในทุกๆ ปี มีการเปิดตัว Universe นะครับ ของสตาร์ทอัพประจำปีว่าตอนนี้หน้าตาของเราไปถึงไหนแล้ว สุดท้ายหนีไม่พ้นนะครับ ก็คือการทำ showcase ว่าพื้นที่ทางนวัตกรรมทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่เหนืออีสานภาคกลางภาคใต้เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงทำให้ประชาชน พลเมืองของคนไทยเห็นนะครับว่ามันไม่มีการกระจุกตัวด้านพื้นที่ทางนวัตกรรมอยู่แค่กทมแต่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ สุดท้ายก็คือการมอบรางวัล Startup of the Year ครับ อันนี้คือไฮไลท์ของงาน องค์ความรู้นะครับผ่านทางฟอรัม เราคัดสรร speaker ทั้งต่างประเทศแล้วก็จากในประเทศไทย มาพูดถึงเทรนด์ 3 ประการด้วยกันอย่างที่ผมเกริ่นนำไปแล้ว ตัวแรกก็คือว่าเมืองสำคัญของโลกเนี่ยเขาเปิดเมืองยังไง แล้วก็บทบาทของกทมนะครับหรือว่าต่างจังหวัดที่เป็นเมืองสำคัญเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว มีการเตรียมการในการเปิดเมือง แล้วก็ทำให้เมืองเป็นกลจักรสำคัญในการทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ชาตินวัตกรรม Top 30 ในอนาคตข้างหน้ายังไงบ้าง อีกส่วนหนึ่งก็คือบทบาทของบริษัทไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพ SME บริษัทขนาดใหญ่นะครับ การลงทุนเนี่ย จะทำให้เกิด Innovation Thailand ยังไงบ้าง สุดท้ายก็คือ Metaverse จะมาเปลี่ยนโลกจะมาเปลี่ยน ระบบนิเวศนวัตกรรมของประเทศไทยเป็นยังไง อันนี้คือองค์ความรู้ที่จะได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ ทุกท่านเนี่ยอาจจะเข้าไปสู่ ผมใช้คำว่าโลกอวตารนะครับ โลกอวตารที่อยู่ใน Metaverse เป็นการตอบคำถามว่าเราจะเปิด Innovation Thailand Metaverse หน้าตาเป็นยังไง ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของMetaverse Innovation Thailand ได้ครับ
ประเด็นเรื่องของการเชื่อมโยงเราจะบอกว่าการประกวดเนี่ยมันเป็นเวทีที่ทุกคนได้แสดงศักยภาพ และเมื่อท่านผ่านการประกวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ หรือว่า Prime Minister Award ของตัวสตาร์ทอัพเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสปอตไลท์ที่ส่งไปเห็นว่าสิ่งที่ทุกคนได้พยายามทำมาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างไร แล้วในขณะเดียวกันก็จะสร้างแรงบันดาลใจนะให้กับน้องๆ หรือเยาวชนรุ่นหลังที่อยากจะทำธุรกิจ แล้วคนที่ได้รับ award ส่วนมากแล้วนะจะได้รับการ attention ค่อนข้างจะสูงจากนักลงทุนจาก business partner ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ตัวของ award จึงเป็นกลไกหนึ่งเครื่องมือหนึ่งในการที่เราสร้างการเติบโตและ awareness ส่วนสำคัญที่สุดนะในงานทั้งหมดที่พูดมาที่ผอ.ใช้ตัวย่อว่าอะไร FOSSA ใช่ไหม Forum Opportunity นะแล้วก็เรื่องของตัว Network และ Award แล้วก็โชว์ต่างๆ เหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบการในมิติไหน หรือไม่ว่าจะเป็นน้องๆเยาวชนหรือคนทั่วไปนะเมื่อเข้าในรายการหรือเข้ามาดูงาน SITE 2022 ในปีนี้เนี่ย จะเห็นในทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำนวัตกรรม นวัตกรรมจะเติบโตอย่างไร เมืองจะเปิดแบบไหน การทำให้ธุรกิจมันรองรับกับการเปลี่ยนแปลงของเมือง แล้วก็เรื่องของการไม่ว่าเชิงเศรษฐกิจ เชิงสังคม การลดความเหลื่อมล้ำฉะนั้นในเรื่องของรางวัลนะเราก็มีมิติในหลาย ๆ ด้าน ในเรื่องของตัว Prime Minister Award เองก็มีตั้งแต่เรื่องของ Brotherhood เรื่องของการลงทุน เรื่องของ Startup of the Year แล้วท้ายสุดปีนี้นะเรามีเรื่อง Sustainability ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เป็น SDG สำคัญ ซึ่งเป็นธีมที่เราเพิ่มเข้ามาในปีนี้ ฉะนั้นจะเห็นได้เลยนะว่าตัวอย่างทั้งหมดของเรื่องรางวัลจะครบและครอบคลุมทุกมิติค่ะ สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกนะ งานที่เราได้จัดกันมาทั้งหมดเนี่ยมันจัด 3 วันก็จริงนะ เป็นลักษณะของการไฮบริดแต่เป็น 3 วันที่เชื่อเลยว่าทุกท่านจะไม่เสียดายเวลาที่เข้ามาร่วมงานกับเรา และสิ่งสำคัญที่สุดนะ งานทั้ง 3 วันนี้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อยากให้ทุกคนมาลงทะเบียน และลองมาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยกันว่า เราจะทำให้เป็นชาตินวัตกรรม แล้วจะเป็นส่วนหนึ่งของ Metaverse Thailand ได้อย่างไรบ้างนะ ค่ะ
ครับงานก็ต้องบอกว่าจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่สำนักงานของ NIA นะครับแต่หัวใจจริงๆก็คือว่าเรามีตัวระบบที่เป็น MICE Innovation ทำมาแล้ว 3 ปี จากการที่เป็นการทำออนไลน์ตอนนี้มันเป็น Metaverse แล้ว เข้าไปที่ Metaverse เข้าไปที่ระบบที่เราจะเปิดในไม่ช้านะครับเข้าไปฟังเรื่องฟอรัมแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมา visit อยากจะมาเยี่ยมสำนักงานเราขอเชิญนะครับเพราะตอนนี้เราจัดไฮบริดจริงๆก็จะมีพื้นที่บริเวณงานอยู่ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทางท่านรองสุรกาพูดถึงบริเวณที่เราจะ sync กันระหว่างกายภาพกับ Metaverse
ได้ค่ะก็อย่างที่เราบอกนะเราจัดเป็นคู่ขนานก็คือมีทั้งส่วนที่เป็นไฮบริดแล้วก็ส่วนที่เป็น onsite นะแต่ส่วนที่เป็น onsite จะเป็นส่วนที่เราจะมีลักษณะของการโชว์แต่ส่วนของ forum ในการพูดบ้างแต่อย่างน้อยนะถ้าท่านจะเข้ามาทั้งหมดเนี่ยท่านอาจจะลองดูว่าอาจจะต้องทำระบบมาเราคงทำระบบเหมือนกันว่าท่านจะเข้ามาดูในช่วงเวลาไหนได้บ้างเพราะยังไงก็ตามในตอนนี้ถึงแม้เราจะเปิดเมืองเปิดประเทศแล้วมาตรการต่างๆเราก็พยายามจะทำให้ cover ถูกตามกฎหมายนะ สิ่งสำคัญที่สุดนะเรายังจะบอกว่าตอนนี้ท่านสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะที่เราจะเปิดลงทะเบียนและหลังจากนั้นจะมีข้อมูลต่างๆในต่อไปว่าส่วนไหนที่ท่านสามารถเข้ามา visit ได้และส่วนไหนที่ท่านเข้ามาทางออนไลน์และสำคัญที่สุดนะใน Metaverse เราเตรียมสิ่งที่แปลกใหม่ให้กับทุกคนทุกคนนะจะมีอวตารเป็นของตัวเองนะในการเข้าไปร่วมงานนี้เราจะมีพูดง่ายๆมี figure ของตัวเราที่เข้าไปอยู่โลกเสมือนจริงยังไงบ้างแล้วจะมี participant และที่สำคัญที่สุดนะอันนี้เป็นเทคโนโลยีของสตาร์ทอัพไทยด้วย เรามาดูนะว่าสตาร์ทอัพไทยเราเทคโนโลยีดีเทียบเท่าต่างประเทศได้ไหมและสิ่งสำคัญที่สุดเราอยากให้ Metaverse นะเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ พูดง่ายๆคนหลายคนบอกว่าในโลกปัจจุบันยังมีความเหลื่อมล้ำขนาดนี้และในโลก Metaverse อุปกรณ์อินเทอร์เน็ตไม่มีจะมีความเหลื่อมล้ำไหมแต่เราจะทำสิ่งนี้ให้มันง่ายต่อการเข้าถึงและทำให้โลกของ Metaverse เป็นโลกที่ทุกคนสามารถเชื่อมโยงและเข้าถึงได้และรวมถึงเชื่อมโยงกับต่างประเทศด้วยค่ะ